สวัสดีค่ะ เรียนคุณครูที่เคารพ ดิฉันนางสาว Nithaya Bulan
ดิฉันนางสาวนิลยา รัศมี
ผมชื่อณัฐวุฒิ มีสุทธิ
วันนี้เราสามคนนะคะจะมานำเสนอโรงแรมเดอะแซน Khaolak By Katathani ค่ะ
สวัสดีค่ะ เดอะแซนด์ Khaolak By Katathani เป็นโรงแรมในเครือกะตะธานี คอลเลคชั่นออฟรีสอร์ทตั้งอยู่ที่หาดนางทอง เขาหลัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา โดยสามารถเดินทางด้วยเครื่องบินมาลงที่สนามบินภูเก็ต แล้วเช่ารถหรือบริการรถรับส่งจากทางรีสอร์ทเพื่อเดินทางมายังเขาหลักใช้เวลาประมาณ 90 นาทีค่ะ
จุดเด่นอย่างแรกของรีสอร์ทนะคะ คือทำเลด้านหน้าติดทะเลของหาดนางทองที่เงียบสงบ มีชายหาดให้เดินเล่นและสามารถเล่นน้ำทะเลตรงบริเวณหน้ารีสอร์ทได้ อีกทั้งยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ทำให้ได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ เหมาะแก่การพักผ่อนมากค่ะ
ไฮไลท์โรงแรมเดอะแซนด์เขาหลักนะครับ อยู่ที่ร้านอาหารและบาร์ล้อมด้วยบรรยากาศสวยงามของทะเลและชายหาด โดยเฉพาะห้องอาหารเดอะโฟลตติ้งที่ตั้งอยู่ถัดจากทะเลสามารถมองเห็นวิวทะเลได้
ราคาห้องพักของโรงแรมเดอะแซน Khaolak นะคะ ราคานี้จะเป็นราคาสำหรับเข้าพัก2ท่าน ห้องแรกนะคะ ห้อง Sand Room เป็นห้องพักที่ให้ความรู้สึกความสัมผัสที่โปร่งสบาย ภายในห้องพักนะคะ มีพื้นที่นั่งเล่นที่ดูทันสมัยและสวยงามค่ะ ราคาห้องพัก Sand Room นะคะ จะอยู่ที่ 1,599 บาทต่อคืนค่ะ ค่ะ ห้องที่2นะคะ Seaside Junior เป็นห้องพักที่มีขนาดกว้างขวาง สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากระเบียง ภายในห้องพักนะคะ มีพื้นที่นั่งเล่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนในช่วงระหว่างวันค่ะ ราคาของห้อง Seaside Junior นะคะ จะอยู่ที่ 2,099 บาทต่อคืนค่ะ ค่ะ ห้องพักห้องที่ 3 นะคะ ห้อง Pool Access Junior Suite นะคะ เป็นห้องที่มีความหรูหราของสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งอยู่ติดกับสระว่ายน้ำของรีสอร์ท ห้องพักสุดโรแมนติกห้องนี้นะคะ เพิ่มรสชาติในการใช้ชีวิตในช่วงวันหยุดให้น่าจดจำตลอดไปค่ะ ราคาของห้องพัก Pool Access Junior Suite นะคะ จะอยู่ที่ 2,499 บาทต่อคืนค่ะ ห้องพักต่อไปนะคะ จะเป็นห้องพักสำหรับครอบครัว 2 ผู้ใหญ่ 2 เด็กนะคะ ห้อง Family Room เป็นห้องพักที่สมบูรณ์แบบ มีการตกแต่งอย่างดี มีพื้นที่กว้างขวางสำหรับครอบครัว ห้องพักนี้นะคะก็จะมีพื้นที่สำหรับเด็ก จะมีของเล่นและสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ราคาของห้อง Family Room นะคะจะอยู่ที่ 2,299 บาทต่อคืนค่ะ
I sat down by the ocean. It's sad tears that I feel. Fill up with emotions. Could I taste them for real? Longing for you, longing for you. Oh, but I can't get back. What can I do? What can I do? When your train is gone. I don't wanna go back, back. Don't wanna go back. If you are not with me, hey, do you read me? Go back, back to where we came from. If my hands are empty, hey, do you read me? Go back. I don't wanna go alone. Go back. If you are not with me, hey, I don't wanna go back. I know you want the best for me. Your intentions are good. I walk back to my history, into my old neighborhood. Longing for you, longing for you. Oh, but I can't get back. What can I do? What can I do? When your train is gone. I don't wanna go back, back. Don't wanna go back. If you are not with me, hey, do you read me? Go back, back to where we came from. If my hands are empty, hey, do you read me? Go back. I don't wanna go alone. Go back. If you are not with me, hey, I don't wanna go back. I don't wanna go back. I don't wanna go back.
สามคนขอจบการนำเสนอโรงแรมเดอะแซนด์บายกะตะธานีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ